อืมจะสามร้อยสี่
มันไม่ลดให้ละ
เด็กไม่เอาน้ำให้ย่า อ่ะนี่ไงเข้าซื้อแล้วเนี่ย
อ่ะสรุปได้ยัง
ได้ไหม ไม่รู้แต่เฟกเป็นคนดำเนินการนะก็จะรู้
อะไรเข้าซื้อ
แค่คือแค่ย่าเอาเงินเข้านี้แล้วเฟกก็ซื้อในนี้ไม่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
มันราคาเท่าไหร่ล่ะ
ทำรถได้ดูแบบ
เอาแล้วไม่เอากดสามร้อยไปแล้ว ทำไมไม่พิมพ์ล่ะ
มันพิมพ์ไม่ได้
อ่าแล้วไม่จะซื้อยังไง มันก็ต้องอีกรอบนึงเนี่ย